เห็นรัฐบาลชุดนี้แล้วขัดใจอ่ะ บริหารประเทศล้มเหลวทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นบริหาร น้ำท่วม แล้วตอนนี้จะเป็นเจ้าภาพซีเกมนะคะ โอ้โห งานจะมี 9 ธันวานี้แล้ว วันที่ 5 ธันวานี่ยังงานยังไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลยค่ะ จะเอาหน้าไว้ไหนก่อน ประเทศไทยไม่ว่ารัฐบาลยุคไหนยุคไหนก็ไม่เคยขายหน้าเรื่องการเป็นเจ้าภาพ คือต้องอลังการยิ่งใหญ่ อันนี้โห รัฐมนตรีการท่องเที่ยว จัดการจัดงานไม่เป็นระบบระเบียบล้มเหลวมากรอบนี้บอก ได้เลยว่าอายไปทั่วโลกแน่นอน การจัดซีเกมครั้งนี้ นี่แหละค่ะ การที่ได้รัฐบาลมาที่ทำงานไม่เป็นมันเป็นอย่างนี้ละค่ะ เหนื่อยใจมากระบบระเบียบที่ รัฐบาลเพื่อไทยเคยจัดระเบียบไว้ ตั้งงบไว้เกี่ยวกับ ซีเกมเนี่ย เรียบร้อยแล้ว นี้พอได้รัฐมนตรีการท่องเที่ยวมาใหม่สานต่อไม่เป็นค่ะ ก็เข้าใจอยู่ว่าย้ายจากสงขลาที่ว่าจะจัดที่สงขลาใช่ไหมคะสงขลาถูกน้ำท่วมใช่ไหมคะเลยย้ายมาจัดที่กรุงเทพกับชลบุรี ตอนนี้ความคืบหน้า 5 ธันวาและวันที่ 9 จะเปิดอยู่แล้ว ยังไม่เป็นระบบระเบียบอะไรเลย ประเทศไทยจะเอาหน้าไว้ไหนกันก่อน สุดๆไม่อายก็ไม่รู้จะว่าไงละ